เรากำลังเดินทางไปหามะขามป้อมนะคะทุกคน โอ้ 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 ทาง อุ้ย ข้าว ทุ่งข้าวสวยๆ ข้าวไร่อ้อยนะคะ เรามาหาคอนเทนต์ที่ทุ่งข้าว ไปเก็บหมากส้ม มะขามป้อมนะคะ มะขามป้อมที่ไร่ของพี่สาวนะคะ เราจะไปเก็บสดๆจากต้นเลยค่ะ อุ้ย ข้าวสุกแล้วค่ะทุกคน โอ้ ข้าวสุกแล้วนะ นานี้ข้าวสุกแล้ว อ๋อ พร้อมเกี่ยว เก็บเกี่ยวแล้วนะคะเนี่ย อีกสักนิด มีไร่มันด้วยนะ ไปเรื่อยๆค่ะ ชมบรรยากาศข้างทาง เส้นทางนี้ไม่ค่อยได้มาบ่อยนะคะ เป็นทางไปไฮ่ เพิ่นว่าจั่งซี้ ทางไปไฮ่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ข้าว ข้าว รวงข้าว ค่ะ มีไร่ยาง เรียกว่าไร่ยาง มีต้นยางเขาเจ้าปลูกใหม่ ต้นหมากอะไรล่ะ นี่ค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะทุกคน โอ้ บรรยากาศ บรรยากาศทุ่งนาดีดีนะคะ บรรยากาศดี ทุ่งข้าวค่ะทุกคน สวยงามมากเลย ทางก็จะประมาณนี้นะคะ ฝนไม่ตกแล้ว ช่วงนี้ก็เริ่มแห้งแล้วค่ะ ทางก็เริ่มไปได้แล้ว ภาพก็จะสั่นๆหน่อยนะคะ <laughs> ข้าวกำลังออกรวงค่ะ ใกล้จะถึงแล้ว โอเค เดี๋ยวถ้าถึงแม่เหมียวถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ หยุดยังไง เอา ถึงแล้วค่ะทุกคน ไปกันค่ะ ถึงแล้ว ถึงแล้ว เข้าไร่แล้วนะคะ ทางเข้าไร่ค่ะ โอ้ เห็นต้นมะขามป้อมแต่ไกลเลยค่ะทุกคน โอ้ สุดยอดมากเลย ดูค่ะทุกคน โอ้ สุดยอดมาก ปิดก่อน ปิดก่อน ปิดรถก่อน โอ้ ทุกคนดูสิคะ โอ้ บักขามป้อมเด้อค่ะ งามขนาด อุ๊ย เป็นธุรกิจที่แบบสุดยอดเลย อุ๊ย เอื้อยนางน้อย คือสุดยอดแท้ โอ้ ว้า โอ้ อลังการมากเลย สั่งได้นะคะทุกคน ผลผลิตเยอะมาก ปลอดสารพิษด้วย ไม่ เอ้า กี่ต้นพี่
110 กว่าต้น
110 กว่าต้น โอ้ แต่ละต้นอย่างนี้เลยนะคะ แต่ละต้นนี่แบบ โอ้ ดู ดู ดูค่ะทุกคน อันนี้นะ ข้างหน้าสวนนะคะ ป๊าด สวยมาก เก็บอย่างนี้เลย ไหน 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 อุ้ย ไม่รู้จะไปทางไหนก่อน <laughs> มือกล้อง มือกล้อง ไม่รู้จะไปทางไหนก่อน โอ้ เก็บอย่างนี้ เราก็จะเลือกเอาอันลูกที่มันใหญ่ๆ เนาะ เออ ลูกใหญ่ก่อน นี่ อุ้ย เขามีพันธุ์ มีขยายพันธุ์ด้วยนะนี่นะ ถ้าใครสนใจก็ทักได้นะ พี่เขาแบบส่งพันธุ์ให้ด้วย เนี่ย ดู
เนี่ย ต้นเตี้ยๆ นี่ เห็นไหมนี่
อ๋อ นี่พันธุ์ต้นเตี้ยค่ะทุกคน
นั่นโต
โอ้
ลูกใหญ่ค่ะ
อันคลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะคะ <laughs> กำลังสะออน โอ้ ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่มากเลย สุดยอดมาก สุดยอดมากค่ะ เก็บอย่างนี้เลย ถ้าใครอยู่ใกล้ๆ นะคะ ใกล้บุณฑริกก็สามารถมาเก็บได้จากที่สวนเลยนะคะ สวนของพี่นางน้อยนะคะ โอ้ย สะออนเด้ ค่อยสะออนเด้ เบิ่งติล่ะ แต่ละหน่วย เก็บก่อน ได้เก็บแล้วเนี่ย เก็บสดๆ จากสวนเลยนะคะทุกคน ลูกใหญ่ๆ เต็มเลย พันธุ์ลูกท้อ ไหนพันธุ์ลูกท้อ นี่พันธุ์ลูกท้อ
กรอบมัน ตูดมันแหลมๆ
อ๋อ นี่เห็นไหม นี่ เหมือนลูกท้อ
อันนี้พันธุ์แป้น เขาเรียกแป้นอะไรไม่รู้นี่ มันมีห้าสายพันธุ์
โอ้ ห้าสายพันธุ์ที่อยู่ในสวนนี้ใช่ไหม อ๋อ แล้วพี่เขาก็ชำกิ่ง เขาเอิ้นว่าหยัง ตอน
ตอน
เออ ตอนกิ่งนะ ตอนกิ่งๆ
เก็บง่ายๆ
เก็บง่ายๆ
ไม่ต้องยุ่งยาก
สุดยอดมาก ดูดิทุกคน โอ้ย สะออนหลายเด้ สะออนหลายเด้ พุ้นเด้ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เต็มเลยค่ะทุกคน เก็บค่ะ เก็บ
ใหญ่แฮงนี่
อ๋อ 100กว่าต้นนะคะ ในสวนของพี่เขาปลอดสารพิษด้วยนะ ปลอดสาร แม่เหมียวไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องเลย ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะสั่นๆหน่อย แต่ไม่เป็นไร ต้นนั้นดกมากเลย ดกทุกต้นเลยนะคะ อันนี้ยังไม่ใหญ่มาก แล้วก็ให้เขาโตก่อนเนาะ นี่ค่ะ ลูกดูสิคะ ลูกโตเราถึงจะเก็บนะคะ ลูกน้อยๆก็ปล่อยไป ข้างหลังก็มีลูกเกือบทุกต้นเลยค่ะ มีลูกเกือบทุกต้นเลยนะคะทุกคน แม่เหมียวพามาเดินฝั่งนี้ โอ้ย สุดยอดมากเลยค่ะ สุดยอดมากเลย เป็นธุรกิจที่แบบน่าสนใจมากเลยนะคะ บ้านเราไม่มีด้วยเนาะพี่เนาะ ไม่มีนะคะ